ใบเขียวๆนี่ก็คือ ใบตองหรือใบกล้วยนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ใช้ใบเตยก็ได้ค่ะ ในบ้านมีใบอะไรก็ใช้ใบนั้นไปเลยนะคะ ก็ใช้วัสดุที่ที่ปลอดภัยนะคะ แล้วก็เนาะช่วยกันลดโลกร้อนนะ วุ้นกระทงลดโลกร้อนนะคะ เราใช้วัสดุที่แบบ รีไซเคิลได้ก็คือไปใช้เป็นถ้วยน้ำจิ้มได้เลยค่ะ เอาไปเป็นของขวัญนะคะ แล้วเราก็เอาใบตองที่ในบ้านเรามีนะ แล้วก็ก็มาเทวุ้นเข้าไป เนี่ยค่ะ ง่ายๆนะคะ เอ่อ น้องหนิงชอบ ออกแบบดีไซน์นะคะ เป็นช่วงลอยกระทงนะ นี่ เราก็ใส่ไปเลยค่ะ ลอยไม่ได้แต่ทานได้นะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาเซตตัวนะคะ เรามาตกแต่งกระทง วุ้นกระทง ไม่หลงทางกันนะคะ ตอนนี้เราเอาดอกไม้ ในพิมพ์ไปแช่ไว้นะคะ ให้มันเซตตัวดี เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันเลยค่ะ ก็แค่แกะดอกไม้นะคะ แน่ๆ นี่ค่ะ วุ้นกระทง รส น่ารักมาก ก็เรียบร้อยค่ะ วุ้นกระทงลดโลกร้อนนะคะ ใช้ภาชนะที่เราสามารถเอาไปใช้ต่อได้เป็นของขวัญให้ เพื่อนๆหรือคนที่เรารักนะคะ ลอยกระทงปีนี้ก็นะคะช่วยกัน ลดโลกร้อน แล้วก็ได้ทานของอร่อยอร่อย นี่นะคะ วุ้นลดโลกร้อนกระทงไม่หลงทางของเรานะคะ หลานคนสวยมาช่วย รีวิวชิมให้พอดีนะคะ เป็นไงบ้างคะลูก ใช้ได้ไหมคะ รสชาติน้ำตาล น้ำตาลทรายแดงนะคะ ขอบคุณนะคะ ใบเขียวๆนี่ก็คือ ใบตองหรือใบกล้วยนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ใช้ใบเตยก็ได้ค่ะในบ้านมีใบอะไรก็ใช้ใบนั้นไปเลยนะคะ ก็ใช้วัสดุที่ที่ปลอดภัยนะคะ แล้วก็เนาะช่วยกัน นี่นะคะวุ้นกระทงลดโลกร้อนหนึ่งเดียวในโลกเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ ดีไซน์บายนุ้งหนิ่งช่องชวนขยันและขยับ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 